สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะอยู่กับฝ้ายนะคะกับกรมชลประทานค่ะที่อ่างเก็บน้ำแม่หินหลวงน้อยค่ะ ค่ะซึ่งก่อนขึ้นมานะคะทุกคนจะเห็นเลยว่าระยะทางการเดินทางเนี่ยมันยากลำบากมากๆเลยตอนนี้เราอยู่กันบนเขาที่มันสูงมากๆนะคะสำหรับพื้นที่ตรงนี้นะคะโครงการอ่างเก็บน้ำแม่หินหลวงน้อยนะคะก็เป็นหนึ่งในโครงการของกรมชลประทานค่ะซึ่งเป็นโครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กนะคะเพื่อสนับสนุนนะคะให้กับ ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอนั่นเองนะคะซึ่งด้านหลังนี้ เราจริงๆเรายังต้องลงไปอีกนะคะแต่มองจากตรงนี้เราเห็นแล้วว่าอ่างเก็บน้ำเราอยู่ข้างล่างนี้เดี๋ยวฝ้ายจะพาทุกคนนะคะไปชมอ่างเก็บน้ำข้างในกันเลยดีกว่าค่ะไปตามมา จะบอกว่า มันสูงมากๆเลยค่ะทุกคน กว่าเมื่อกี้กว่าเราจะขึ้นมาขึ้นมายากแล้วตอนนี้เรากำลังจะ ลงไปที่อ่าง เดินไปไม่ได้จริงๆมันค่อนข้างชัน ค่ะสำหรับอ่างเก็บน้ำแม่หินหลวงน้อยนะคะก็เป็นความรับผิดชอบนะคะของสำนักงานชลประทานที่สี่ค่ะของกรมชลประทานนั่นเองซึ่งก็เป็นที่ใช้คำว่าอ่างเก็บน้ำแม่หินหลวงน้อยเพราะว่าเป็นการสร้างอ่างเก็บน้ำที่กั้นลำน้ำเดิมก็คือลำน้ำแม่หินหลวงน้อยนั่นเองค่ะ ด้านหลังนี้นะคะก็เป็นบริเวณนะคะของจุดใช้คำว่าเป็นประตูระบายน้ำนะคะซึ่งอยู่ใกล้ๆกันเลยทั้งในส่วนของ River Outlet นะคะรวมถึง Spillway ซึ่งก็อย่างที่บอกว่าอ่างเก็บน้ำนี้คือเราสร้างนะคะที่ ขวางกั้นลำน้ำเดิมนะคะซึ่งตอนนี้ก็จะมีความจุนะคะทั้งหมดประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพัน ลูกบาศก์เมตรนะคะซึ่งก็ ตอนนี้อย่างที่บอกว่าได้มีการส่งน้ำนะคะให้กับ สนับสนุนไปที่ศูนย์พัฒนาพื้นที่หลวงเลอตอแล้วนะคะแล้วก็มีการปล่อยน้ำนะคะส่งตามท่อนะคะระบบท่อให้กับพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่นะคะซึ่งบริเวณนี้ก็คือบริเวณที่ ในตำบลแม่ตื่นนะคะบ้านเลอตอตำบลแม่ตื่นอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากนั่นเองซึ่งด้านหลังนี้ก็คือจะเป็นประตูตรงนี้เราก็จะเปิดน้ำไหลลงไปตรงถ้าในช่วงฤดูฝนนะคะเวลาน้ำถึงระดับก็จะมีการปล่อยน้ำตรงนี้นะคะลงในลำน้ำเดิมแล้วก็จะเข้าในพื้นที่เพาะปลูกของชาวบ้านด้วยค่ะ ก็มีการเปิดปิดน้ำตรงนี้ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับนายช่างชลประทานของโครงการชลประทานตากค่ะ ซึ่งก็จะเป็นอีกหน่วยงานนะคะที่จะคอยดูแลพี่น้องประชาชนนะคะ ในพื้นที่นะคะของจังหวัดตากนะคะ ซึ่งก็อย่างที่บอกว่าโครงการอ่างเก็บน้ำแม่หินหลวงน้อย ถ้าดำเนินการแล้วเสร็จนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ที่ทางช่างต่องรับผิดชอบค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ แล้วตอนนี้ตรงนี้คืออะไรคะ
เอ่อตัวนี้เป็นจุดจ่ายน้ำนะครับของ อ่างเก็บน้ำแม่หินหลวงน้อยนะครับ
ก็คือหมายถึงว่าอ่างเก็บน้ำพอสร้างเสร็จแล้ว เราก็จะต้องมีเป็น
จุดจ่ายน้ำ
จุดจ่ายน้ำ
เพื่อให้ชาวบ้านและเกษตรกรและกลุ่มผู้ใช้น้ำมีน้ำใช้นะครับผมเพื่อการเกษตรและอุปโภคบริโภคครับ
ค่ะ
ตัวนี้จะมีทั้งหมด ยี่สิบสอง จุดนะครับ ความยาวประมาณ สี่จุดห้า กิโลเมตรนะครับ จากตัวอ่างถึงตัวโครงการหลวงเรือตอนะครับผม
ก็คือจากอ่างใกล้ๆนี้ เราก็จะมีจุดจ่ายน้ำทั้งหมด
ครับ
ยี่สิบสอง จุดอยู่ให้ให้เขาได้ใช้กัน
ครับ ครับผม
ค่ะ ก็อย่างที่บอกว่าอ่างเก็บน้ำตอนนี้ดำเนินการแล้วเสร็จ
แล้วเสร็จครับ
ก็สามารถดำส่งน้ำให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่รวมถึงสู่พื้นที่โครงการหลวงเลอตอแล้วเรียบร้อย
หลวงเรือต่อ
อันนี้เดี๋ยวเราลองมาเปิดเลยไหมคะ
ครับ ได้ครับ
เปิดได้เลยนะคะ
ครับผม
เราน่าจะอาบน้ำสระผมกันตรงนี้ด้วยนะ มียางมัดผมด้วย ให้ นี่นะคะก็เป็นน้ำจากอ่างเก็บน้ำแม่หินหลวงน้อยค่ะ ต่อท่อมาโดยตรงเลย
ใช่ครับ
ก็จะเท่าที่เห็นก็จะมีขันนะคะ ที่ทางพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตรงนี้ก็ใช้งานแล้ว
ใช้งานแล้วครับ
มียาสระผมมีสบู่มีแปรงซักผ้าอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ก็น่าจะใช้น้ำตรงนี้ได้ใช้ประโยชน์กันได้พอสมควรแล้ว แล้วก็จะทำให้มีน้ำทั้งในช่วงฤดูฝนแล้วก็ฤดูแล้งด้วยค่ะ